ดรีมเคลียร์ชัด สถานะล่าสุดมีน ตอบชัดเป็นอะไรกัน ถูกจับตาถึงสถานะความสัมพันธ์กันมาสักพักใหญ่ สำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มมีน พีรวิชญ์ และสาวสวยสุดน่ารัก ดรีม อภิชญา ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังจากรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ ล่าสุดทางด้านของหนุ่มมีนได้ออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ว่ากำลังคุยและศึกษาดูใจกันอยู่ และวันนี้ทีมข่าวบันเทิงดาราเดลี่ได้สายตรงพร้อมพูดคุยกับสาวดรีมแบบ Exclusive ซึ่งเธอเปิดใจเป็นที่แรกว่า เรื่องหัวใจตอนนี้ก็เรื่อยๆ แฮปปี้กับคนที่เป็นข่าว เชื่อว่าหลายๆคนพอจะทราบบ้างแล้ว จุดเริ่มต้นเลยที่เจอกัน ก็วันถ่ายรายการ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เจอกัน ตอนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นเลย หลังจากนั้นก็ได้เจอกันด้วยความบังเอิญ ด้วยความกลุ่มของเราก็พอมีคนรู้จักบ้าง มีไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ เป็นกลุ่มๆกัน ซึ่งก่อนหน้านี้มีน พีรวิชญ์ ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าคุยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน ซึ่งเราสองคนคุยกันเยอะขึ้นหลังจากที่เป็นข่าว ที่มีคนไปเจอตอนกินข้าวที่เซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งตอนนั้นเป็นข่าวครั้งแรก ตอนนั้นไปกินข้าวกันหลายคนนะ หลังจากนั้นก็คุยคุยกันบ้าง ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ มาสักระยะหนึ่ง